มีอาการมีอาการอือ หลับไหมหลับไหม อุ้ย เสื้อขาดไปแล้วแล้วมันกัดพี่ทำไมอุ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายน้อง นี่เนี่ยนี่เนี่ยมาดิสู้สู้มาสู้ pickaxe ก็สู้ นี่เนี่ยเอาท่านผู้ชม อือ เรียบร้อยน้องหลับแล้ว เดี๋ยวค่อยจับมันคงไม่ตื่นหรอกโอเคน้องปล่อยไว้ก่อนเอาสุดเอาสุด อุ้ยน้องชิบหาย อุ้ย อุ้ยโอ้ยกีกากัดกูไปแล้ว ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับในเกม Ark Mobile ในโหมด Hard ระดับลูกหมีนะครับน้องๆเอาละครับหลังจากที่ห่างหายกันไปสักแป๊บหนึ่งนะเนื่องจากว่าพี่ก็ทำคลิปไว้หลากหลายเลยนะครับก็มีหลายช่องทางแล้วก็หลากหลายนะครับ เวอร์ชันนะครับให้น้องๆได้เลือกดูกันเนาะก็วันนี้นะครับกลับมาสู่การเอาชีวิตรอดในโหมด hard กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเอาละก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็อยากจะขอสักคนละหนึ่งไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับโอเคไปลุยกันเลยเอาละวันนี้นะครับก็พี่มีเป้าหมายนะครับจะพาน้องๆมาจับน้องหมีนะครับที่อยู่ด้านหลังพี่นี่นี่เลยตัวนี้เลยนะครับเลเวลหนึ่งร้อยนะฮะก็พี่นะครับจะพาน้องหมีนะครับไปช่วยฟาร์มนะครับไฟเบอร์เนาะดังนั้นนะครับพี่ก็เลยมาบินหาตั้งแต่ อี พี ก่อนหน้าเนี้ยจนมาถึง อี พี เนี้ย เดี๋ยว แล้วนี่ใหญ่ๆอ่ะ เฮ้ย น้อง พี่สนใจว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยจะจับหมีหรือจับไอ้นี่ก่อนดีน้องพี่สนใจว่ะ ไปไหนแล้วอะ เฮ้ยเฮ้ยพี่สนใจไอ้ตัวตุ่นว่ะ ตัวตุ่นว่ะตัวตุ่นว่ะท่านผู้ชม อยู่ไหนอะ ไปไหนแล้วอะ ฮะ เฮ้ยนี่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 เฮ้ยน้องพี่สนใจพี่สนใจ โอ้โหแต่ว่า จะจับได้หรือเปล่าครับท่านผู้ชมคือเลือดเลือดเหลือน้อยมาก ค่าสลบเท่าไหร่ เฮ้ยเหมือนจะไม่เยอะเหมือนจะไม่เยอะน้องมีโบล่าหรือเปล่าครับเนี่ย โอเคโบล่าไม่มีครับอาจจะต้องยิงสดเลยท่านผู้ชม เฮ้ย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  อันนี้พี่ไม่รู้จะจับได้เปล่านะแต่พี่จะลองยิงดูนะครับเผื่อฟุกจับได้ไง โอเคโอเคโอเคอยู่ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหนไปไหนแล้วอะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยนะครับน้องๆไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เอ้ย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 นั่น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  เออโดนโดนโดน หลับไหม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 เฮ้ยน้องมีอาการมีอาการมีอาการเออ หลับไหมหลับไหม อุ้ย เสื้อขาดไปแล้วเฮ้ยมันไม่หลับเหรอโอ้โหน้องค่าสลบเป็นครึ่งเดียวเองโอ้โหคือ โอ้ยตายแล้วน้อง เออ โอ้โหพี่ต้องตัดสินใจฆ่าน้องเพราะว่า ค่าสลบมันสูงกว่าเลือดถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเราจะต้องใช้เอ่อประเภทแบบ ปืนยิงยาสลบนะถึงจะจับได้นะครับถ้าแบบนี้นะเพราะว่าเลือดน้อยนะครับแต่ค่าสลบสูงว่าแต่ อุ้ยเอาเฮ้ยเดี๋ยวอย่าบอกนะไปดันนกพี่อ่ะ เอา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 เฮ้ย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 อะไรเนี่ยไอ้ บ้าไอ้ อุ้ยอุ้ยเอา ให้ตายเหอะพี่โคตรเบื่อเลย อือไปก็ได้ไอ้บ้านี่ <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมไปจับหมีกันดีกว่าครับน้องๆก่อนนี่นะครับคือเจ้าหมีนะโอเคเดี๋ยวเรามาวางเตียงกันก่อนเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมก่อนจะจับเราต้องวางเตียงก่อนหมีมันเจอเรื่องวุ่นๆนะพี่บอกเลย โอเคนี่นะครับคือเตียงนอนของเรานะครับโอเควางตรงนี้เลย แล้วก็เช็คค่าน้ำนะครับแล้วก็ค่าสลบให้ไอ้ค่าหิวให้ดีนะถ้าเกิดเราหิวอะเราจะนอนไม่ได้นะครับโอเคตอนนี้เรานอนได้นอนแล้ว ชเวฟนอนเลย เหตุผลที่ให้นอนก็เวลาเรายิงเขาสลบอ่ะเขาจะได้แบบมีค่าสลบที่ ไอ้ <laughs> พูดปิดว่ะมีค่าหิวที่เหลือศูนย์นะครับมันก็จะง่ายนะครับต่อการจับเนาะ แต่ตอนนี้เขาหายไปไหนเดี๋ยวหาก่อน เอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยน้องแล้วมันกัดพี่ทำไมอุ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายน้อง เฮ้ยอุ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 ้ย อุ้ยอุ้ย อะไรเนี่ย อือวันนี้เจ้าหมีบ้าวิ่งวิ่งน้องไปไหนแล้วไปไหนแล้วท่านผู้ชม ไปไหนแล้วอะ อือวิ่งแอบ <laughs> อือ อยู่ไหนอือวิ่ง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 ก่อนเดี๋ยวตายเอาหายอยู่ไหนวะ ใครหนีใครวะเนี่ย อ้าว เฮ้ยนั่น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 น้องมันหนีเรา เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย อย่า อืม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 มานี่แกอย่าไปยุ่งกับหมีฉันนี่แน่นี่แน่นี่แน่มาดิสู้สู้มาสู้ pickaxe ก็สู้ นี่แน่นี่แน่ยุ่งเหรอยุ่งเหรอยุ่งเหรอ หมีฉันหมีฉันอย่ายุ่งน่าจะใกล้สลบครับน้องๆมันหนีอือเอายิงโดนเฮ้ยปิดตัว อือแกนั่นแหละเฮ้ยติดแล้วแจ๋วท่านผู้ชม อือ เรียบร้อยน้องหลับแล้ว โอ้โหพึ่งต่อยอุ้ยอะไรเนี่ยโอ้เปลี่ยนลูกดอกก่อนท่านผู้ชม เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจออุ้ยอุ้ยเดี๋ยวพี่ตาย โอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ย ป่าเลฟูด โคตรวุ่นวายเลยน้องๆโอ้โหเอาล่ะเดี๋ยวเราจะเอายาคูณสิบห้านะครับจับน้องหมีของเราก่อนมาแต่ไอ้เทเลเบิร์ดอยู่ไหนนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โหสภาพขาดลุงลิง <laughs> โอเคครับโอ้โหไม่มีลูกดอกยาสลบให้พี่ด้วย โอ้ยต้องไปหาใหม่ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวหานกของเราก่อนนี่เองนกของเราอยู่นี่นะครับก็เดี๋ยวเรามาเอายาคูณสิบไปเลย ชวบชึบหนึ่งอันครับแล้วก็ไปท่านผู้ชม พี่จัดการไอ้เจ้าคอยาวก่อนเมื่อตะกี้นะครับนี่ เอ้าอย่าบอกนะว่ากวางก็สลบอ่ะ โอ้ชัดเจนครับน้องๆสลบคู่เลยเอาไงดีจับคู่ไหมเอ้าไอ้พึ่งเอาอะไรนี่เนี่ยอีกแล้วน่าเหนื่อยนี่แน่ โอเคน้องเดี๋ยวพี่จะจัดการไอ้เจ้านี่ก่อน อืมเป็นไงเราเป็นไงเรา เรียบร้อยเสร็จไปหนึ่งชอบผักนักใช่ไหมชอบผักนักใช่ไหม ชอบผักนักใช่ไหมตายไปซะ เรียบร้อยท่านผู้ชม <laughs> ไม่เหลือซาก พี่บอกเลย นี่โอเคต่อไปเรามาจับเจ้าหมีกันดีกว่า ตึงเกิน <laughs> โอเคครับเอาเนื้อน่องมา ได้กี่อันโอ้โหก็ได้เยอะอยู่นะเนี่ยโอเค ใส่ยาคูณไปเลยครับน้องๆชวบนี่ไงค่าหิวเหลือศูนย์เห็นปะมองทันปะนี่เลยนอนก่อนจับรับรองว่าสูตรนี้ใช้ได้ กินแล้วกินแล้ว เรียบร้อยท่านผู้ชมอุ้ยเลือดเด้งมาที่ สองพันเจ็ดร้อย เลยนะครับเนี่ยมาดู damage กัน ว้าวสองร้อยเก้าสิบน้ำหนักเก้าร้อยโอ้โหน้ำหนักเกือบพันเอาละมาดูอานเขาดีกว่านะครับสามารถ craft ได้ที่เลเวลเท่าไหร่ ตอนนี้เราก็เลเวลหกสิบสามแล้วเนาะ สำหรับอานเจ้าหมีนะครับก็สามารถ craft ได้ตอนเลเวลอ่ำอ่ำอ่ำสี่สิบห้านะครับมาดูกันอุปกรณ์ในการ craft จะใช้อะไรบ้าง อู้ โอ้ my god มันต้องใช้นะครับ อุ้ยซีเมนต์น่ะไฟเบอร์หนึ่งร้อยสามสิบแล้วก็หนังสามร้อยนะครับเออว่ะน้องๆมันยากตรงซีเมนต์นี่แหละพี่มีหรือเปล่าเนี่ย อืมอืมอืมโอเคมันจะไม่มีครับน้องๆเดี๋ยวขออนุญาตบินไปหาซีเมนต์ก่อนมาเตะซีเมนต์จะอยู่แถวนี้แหละครับน้องๆแต่ว่า ยังไงก็ขอแบ่งอ่า อันนี้ก่อน แบ่งทรัพยากรให้กับเจ้าหมีก่อนเพราะว่าตัวพี่นั้นเริ่มรับน้ำหนักไม่ไหวแล้ว <laughs> ท่านผู้ชม เอาไปแบ่งๆกันเจ้าหมีเอามาให้นกสองก้อนพอ นี่นกเรากินไม่เยอะหรอก เราสัตว์ปีกต้องเน้นเบาๆ <laughs> โอเคนี่น้องเฮ้ยพี่ก็อยากจับฟางกวางกวางเหมือนกันนะเนี่ยอือ นี่ไงดูดิท่านผู้ชม เอาดีไหมเนี่ย <laughs> เอาไปดีไหมเนี่ยช่วยฟาร์มแทสนะ เอาดีไหมเนี่ย พี่มียาคูณสิบนี่น่ะเออเอาไหม เอาไหม เอาไหมท่านผู้ชม <laughs> เอาไหมค่าหิวมันเหลือศูนย์ป่ะเดี๋ยวดูก่อนเหลือศูนย์ด้วยอ่ะจับได้เนี่ย ทำไปเล่นไปโอเคครับถ้างั้นจับ จับ เฮ้ยโอ้โหขี่หมีไม่ได้เออเดี๋ยวค่อยจับมันคงไม่ตื่นหรอกโอเคน้องปล่อยไว้ก่อนเอาเดี๋ยวเราไปหาซีเมนต์ก่อนนะครับน้องๆเดี๋ยวปล่อยเจ้าหมีของเราไว้ตรงนี้แหละ โอเคเดี๋ยวพี่มาครับท่านผู้ชมขอเวลาไปหาซีเมนต์ก่อนโอเคเดี๋ยวขอกินอันนี้ด้วย พอดีว่าเลือดโลมากเลย <laughs> ขอกินยาเพิ่มเลือดก่อนอืมกินไข่มีโปรตีนสูงเลือดขึ้น <laughs> โอเคครับรับรองว่าเลือดเราขึ้นแน่นอนโอ้ยเฮ้ยสไปโนอ่ะเลเวลเท่าไหร่เนี่ย เจ๊เอ๋อุ้ยเลเวลหนึ่งร้อยน่าจับอ่ะ โอ้แต่ว่ายังยังไม่ถึงยังไม่ถึงละเฮ้ยตัวนี้เวลเท่าไหร่ เท่าไหร่ โอ้ห้าสิบโอเคไม่เป็นไร โอเคครับท่านผู้ชมเราไปหาซีเมนต์กันดีกว่าครับก็สำหรับซีเมนต์นะครับมันก็จะเกิดอยู่ประมาณแถวนี้นะเพราะว่าพี่รู้สึกว่าเฮ้ยนั่นไงสองลัง อุ้ยเดี๋ยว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  อุ้ยเราเจอหมีเพียบเลยท่านผู้ชม อุ้ยตัวนี้ร้อยสี่สิบ อุ้ยตัวร้อยสี่สิบสวยอะน่าจับโอ้โหแต่พี่ไปจับตัวนู้นแล้วไง จะจับสองตัวเลยดีไหม อืมคนเดียวใช้สองตัวเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาจับน้องว่าแต่เอาลังบีเวอร์ก่อนครับน้องๆนี่มาดูซิมีอะไรบ้าง โอ้โหอย่าบอกนะพี่เก็บไปแล้วอะ โอ้โหน้องพี่เก็บไปแล้วแล้วพี่เอาของไปไว้ไหนว่าแต่ สองน็อกก่อน เอาเอาเอามันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โหเดี๋ยวไม่มีรังอื่นแล้วเหรอ ไม่มีแล้วเหรอ มีสองรังจริงอะ <laughs> โอเคครับน้องๆเดี๋ยวบินหาก่อนเฮ้ยพี่ว่าแถวนี้มันน่าจะมีอีกนะครับโอ้มีสองรังเองจริงอะ สองรังจริงดิ เดี๋ยวดูก่อนนะครับน้องๆก็บีเวอร์นะครับเขาชอบทำรังแบบแถวนี้แหละ แถวแบบโซนแบบอ่าทานน้ำเนี่ยเราก็มีโอกาสจะเจอเขาอยู่นะ นี่ไงเจอแล้วแต่ไม่รู้ว่ามีรังหรือเปล่านะ อืมอืม เหมือนเหมือนจะมีแต่ตัวนะครับแต่รังไม่มีนะครับน้องๆ โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย แถวนี้มีปะ โอ้ไม่มีอ่ะ โอเคครับน้องๆเดี๋ยวพี่กลับไปครับอานหมีก่อนที่บ้านนะครับเดี๋ยวมาเจอกันเนาะ เอาไหมหรือว่าจะไปด้วยกันเออไปด้วยกันเถอะ <laughs> ไม่ตัดแหละ อุ้ยจะตัดทำไมให้เสียบรรยากาศครับท่านผู้ชมไปกันเลย ไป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 กลับบ้านเราดีกว่านะครับน้องๆเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมา เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยน้องกีก้า โอ้ยเลเวลร้อยห้าสิบ อุ้ยน้อง โอ้ยกีก้า โอ้โหท่านผู้ชม เอางี้น้องเดี๋ยวพี่จะโชว์ความโหดของเจ้าไอ้เทอราโนดอนของพี่ให้ดูน้องเดี๋ยวพี่จะจัดการเจ้ากีก้าให้ดู <laughs> นี่ไหนๆเจอแล้วก็ต้องจัดหน่อย เออจัดหน่อยเอาเด้ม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 าเด้กลัวเหรอกลัวเหรอ กลัวเหรอ กลัวเหรอ เฮ้ยทำไมมันนิ่ง นิ่ง นิ่งใช่ไหมนิ่งใช่ไหม อย่าบอกว่าไม่เจ็บเหรอ ถามจริงไม่เจ็บจริงอะ <laughs> ไม่เจ็บจริงอะ เอาดีเอาดีมาดิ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  เออไม่เจ็บจริงหรอไม่เจ็บจริงหรอ มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ เป็นไงเรา โหดโหดโหด เออเป็นไงเราท่านผู้ชม โอ้ยอย่าอย่า <laughs> ผิดจังหวะเราตายได้อุ้ยเหลือหกพันน่ะเออน้องๆดูดิ หือ เออตอดตอดสายตอดต่อสายตอด มาสิครับ มาสิครับอุ้ย อุ้ยอุ้ยท่านผู้ชมอุ้ยเลือดไหลเลือดไหลเลือดไหลอุ้ยโดนทีเดียวเลือดพุ่งเลือดพุ่ง โหไอ้นี่หมอนี่มันมันมันไร้กาด เฮ้ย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 ไม่โดนไม่โดนไม่โดนโหแล้วมันปีนเขาโคตรเก่งเลยเจ้ากีก้าเนี่ยน้อง ไปไหนครับ ไปไหนครับ เฮ้ยเกือบตาย <laughs> เหลือห้าพัน เหลือห้าพันหรอ <laughs> มาดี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  อุ้ยน้องอุ้ยพี่จะตายพี่จะตายโอ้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 ยปักปักปัก แต่แต่ไม่น่าหมดครับท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหลือเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหเหลือห้าพันน้องโหกัดพี่ทิ้งเลือดท่วบเลย อะไรอะไร อะไรมองอะไร มองอะไรจ้าพ่อหนุ่มมองอะไรจ้า อุ้ยไม่ดีร้อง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  <laughs> มีร้องมีร้อง มีร้องมีร้องเป็นไงร้องมีร้องมีร้อง มีร้องมีร้องจะอุ้ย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  อุ้ย มาไอ้โคตรแรง <laughs> โอ้โหแรงจัดน้อง โอ้ยอย่าพึ่ง <laughs> กลัว เออมาดีมาดี มาดีมาดีกลัวเหรอ เฮ้ยกลัวเหรอ อุ้ยอุ้ยน้องพี่จะตายอุ้ย โอ้ยมันเหลือสามหมื่นนะครับท่านผู้ชมแต่พี่เนี่ยเหลือเท่าไหร่เนี่ยโอ้ยเหลือแปดเจ็ดพัน เฮ้ยน้องเราจะ ไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้ากับมันไม่ได้แล้วน้องต้องรอจังหวะดีๆนะครับท่านผู้ชมโอเคนี่แหละจังหวะที่ดี เออจังหวะนี้แหละน้องเออบินขึ้นฟ้า <laughs> โอเคพรเพอครับพรเพอ โอเคพรเพอเป็นไงเล่าสะดุ้งสะดุ้งโอ้โหร้องร้องร้องสิร้องดิ ร้องเหรอร้องเหรอร้องเหรอ เออร้องดิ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 เป็นไงเล่าท่านผู้ชมเดี๋ยวพี่เบรกก่อน <laughs> ตอนที่พี่จะตายอือเดี๋ยวค่อยว่ากันน้องหมีรอพี่แป๊บ เฮ้ยอย่าบอกนะปีนได้อย่าบอกนะ อย่านะ อย่าทำตัวเกินไปพ่อหนุ่ม สองหมื่นอะสองหมื่นอะ เดี๋ยวฟีดเลือดก่อนสักสองสามจึ๊ก <laughs> เดี๋ยวตายโอ้โหเหลือพันเดียวท่านผู้ชมเกือบตาย มามาไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วเรายังคุยกันอยู่เรายังคุยกันอยู่ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว โอเคน้องเข้าหน้าเลยดอกนี้ นี่แน่เป็นไงแล้ว พี่นี่เอาตายเอาสุดเอาสุดเอาสุดพี่บอกเลยเอาสุด มานี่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 อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกีก้า เอาสุดเอาสุด โอ้ยน้องชิบหาย อุ้ย อุ้ยโอ้ยกีก้ากัดกูไปแล้วเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้ยน้องชิบหายนกตาย โอ้ my god ชิบหายแล้ว มันเหลือเท่าไหร่เนี่ยน้อง เหลือเท่าไหร่วะ โอ้โหเหลือสองหมื่นน้อง ชิบเพ่งแล้วแล้วนกพี่ตาย โอ้โหกว่าจะจับได้น้องเอ้ย โอ้โหเซ็งเลยท่านผู้ชม อิจิกิก้ามาสิเอาดิ ในเมื่อนกพี่ตายใครจะไปยอมวะ มาดิมาดิ มึงอาจฆ่านกพี่เหรอ ฆ่านกพี่เหรอเฮ้ยมาดิไอ้กีก้าใครจะไปยอมวะ เฮ้ยเฮ้ยน้องเฮ้ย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 อุ้ยโดนกัดอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาย โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยโอ้โห โอ้ยเอ้ย โอ้โหยังไม่ได้จับหมีเลยน้องๆ บ้าไปแล้ว โอ้โห โอ้โหน้องตึงจัดทีนี้เครียด อืม โอ้โหน้องเครียด โอ้ยอะไรกันครับเนี่ย โอ้โหน้องของหายหมดเลย โอ้โห จับหมีก็ไม่สำเร็จแถมจนกีก้าฆ่าอีก อือหือ เอาช้างไปกระทืบไปเลยไหมท่านผู้ชมฮึเอาเลยไหมเอาแรปเตอร์ไปกัดเลยไหมเอาไหมเอาไหม แขนบอกเลยว่าแขนจัด อือบอกเลยว่าโคตรแขนเอาละครับน้องๆก็เอาเป็นว่า อี พี นี้นะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเบรกไปก่อนพี่บอกเลยพี่แขนมันมากเฮ้ยไอ้เจ้ากีก้าเดี๋ยว อี พี หน้าน้องพี่จะพาน้องๆไปฆ่ากีก้าให้ดู เฮ้ยเอ้ยบังอาจฆ่าพี่ฆ่านกพี่โอเคครับน้องๆก็ อี พี นี้นะครับก็ต้องขอลากันไปแบบ ช้ำๆนะครับลาไปแบบชอกช้ำนะครับบอกแบบแขนจัดโอเคครับ อี พี นี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆเดี๋ยว อี พี หน้าพี่จะไปฆ่ามันน้องๆเฮ้ย อี พี นี้พี่ต่อให้ก่อน แค้นโอ้โหจะรอดวันอยู่แล้ว ยังไม่ได้จับหมีด้วย โอเคครับน้องๆเดี๋ยว อี พี หน้าเจอกันแน่กีก้าโอเคครับ อี พี นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆแล้วเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ แรงแค้นแค้นครั้งนี้เฮ้ยไม่ยอมหรอกไปเอาของก่อน <laughs> โอเคครับน้องๆแล้วเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ วิ่งตีนเปล่าไปเอาของก่อน